สวัสดีครับ FC และสมาชิกศูนย์ฝึกงานไม้ศิษย์เอกทุกท่านนะครับ ก็แบบที่เห็นไปเมื่อสักครู่นะครับ เป็นเรื่องของการทำ jig นะครับ เป็น jig ที่ตัดไม้45 องศา ซึ่งมันค่อนข้างจะกระทัดรัดนะครับ ก็เป็นขนาดเล็กนั่นเองครับสำหรับผู้ที่ทำโต๊ะฝังรางแบบนี้นะครับ ถ้าเราซึ่งมันการทำโต๊ะแบบนี้มันจะสามารถต่อยอดไปในเรื่องของ jig ต่างๆ ได้มากมายนะครับ อย่างนั้นเนี่ยครับมันก็จะใส่ราง T-tack เข้าไปในรางที่เราฝังไว้กับหน้า top โต๊ะนะครับ ก็ทำเป็น jig 45ที่ไว้ตัดได้สะดวกนะครับ แล้วก็มีตัวเลื่อนหาระยะในการล็อกได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ เราก็ตัดไม้อัดก่อนนะครับ ก็มีไม้อัดความหนานะครับ 12 มิลกับ 20 มิลนะครับ ทั้ง 3 ชิ้นเนี่ยก็คือยาวได้ 80 เซนไว้ก่อนนะครับ ส่วนความกว้างนะครับชิ้น A นะครับก็จะกว้างนะครับ 8 เซนแล้วก็ยาว 80 เซนความหนาก็คือ 12 มิลนะครับนี้ตรงมุมนี้เราจะไปเข้า 45 ที่ด้วยองศาไว้นะครับเสร็จแล้วพอชิ้นที่ 2 นะครับคือหนา 20 มิลเหตุผลที่หนา 20 มิลเพราะว่าสำหรับคนที่จะต้องใช้ราง ตัวนี้นะครับ เป็น T-tack นะครับ มันจะวางได้พอดีเลยนะครับ แล้วก็ ความกว้างนะครับ ก็คือ 6 เซน นะครับ เราก็เอารางตัวนี้นะครับ T-tack แต่ถ้าคนไม่ได้ใช้รางก็ไม่ต้องคำนึงถึงนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมันจะเป็นตัวพวกตัว stop ตัววัดระยะไม้นะครับ ก็เอาราง T-tack ใส่ เพราะนั้น ไม้อีกชิ้นหนึ่งก็คือสูงจากฐานตรงนี้นะครับ ไปถึงรางวางท่าตั้งอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัด 45 มันก็จะมาอยู่ลักษณะแบบนี้ นะครับ มันก็จะเสมอรางตัวนี้ เป็นตัว stop นั่นแหละครับ ตัวระยะ ส่วน ตัวนี้ที่ 12 มิลนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ติดแผ่น fix scale นะครับ fix scale ก็จะอยู่ มันก็จะกว้างประมาณนี้พอดีเลยครับ 12 มิล เดี๋ยวมันจะมีราง T-tack ตัวเล็กตัวนะครับ วิ่งไว้ข้างใต้ เดี๋ยวผมไปติดลามิเนตก่อน เราก็ยิงประกบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวพื้นนะครับ ตัวที่หน้ากว้าง 8 เซน ตอนนี้เราก็เอาตัวหนา ตัว 20 มิลประกบ ก็ปิดราง ต่อไปเราก็ปิดไม้เบิ้ลขึ้นมาด้านบนนี้นะครับ ที่เราทำ ตรงหัวไว้45ไว้ มันก็ชน ส่วนอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเขาก็ตัดไม้ให้ ตัวนี้จะวิ่งเข้าไปในราง T-Tag นะครับแล้วก็ไม้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกันชนไว้ตัวสต็อปไว้นะครับ ให้ตัวนี้แนบไปนะครับแนบกับใบเลื่อย ก็วางไว้นะครับ ดึงขึ้นมาเราก็ไปเจาะยึด ตามตำแหน่งนี้เลยนะครับ ก็ติด fix scale แล้วนะครับเราก็เริ่มจากศูนย์จากตรงใบเลื่อยไปนะครับ เดี๋ยวมา test ดูเลยครับว่าแม่นไหม